ใส่เกลือหวานนะเนี่ย อืม สับปะรด อ่าใส่อันนั้นจมอ่ะ น้ำกัดอ่ะ อืมหวานมากเลย เออคลิปนี้สวัสดีก่อนนะคะ ก็วันนี้จะพาทุกคนไป กินของแปลกอีกแล้วนะคะ ซึ่ง อันนี้แปลกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องไม่เคยกินมาก่อนเลยนะทุกคนนี่คือครั้งแรกของชีวิต แล้วก็ครั้งสุดท้ายของชีวิตเหมือนกัน อุ้ยน่ากลัวแล้วแบบนี้ <laughs> พูดเหมือนกินงูเลย อืมแต่ไม่ใช่งูนะคะ วันนี้ก็จะเป็น ของแปลกแปลกเหมือนกันแหละทุกคน แต่บางคนก็กิน บางคนก็ไม่กินแบบนี้นะคะ อืม นี่เราจะพาทุกคนไปดูว่าเป็นอะไร อืม
พุ่ง
ไป <coughs> เรียกออกมา <laughs> เรียกออกมา นี่อยู่ในนี้นะคะ อืม ทำ
เหม็น
ไม่เห็นหรอ นี่ทุกคน อู้แค่เห็นก็สยองแล้วทุกคนน่ากลัวมากเลย แต่ทุกคนเห็นชัดไหม เร็วดูดิทูโอ้ my god น่ากลัวมากเลยใจจังกัว โอเค เราจะจับมาให้ดูกำคมมือใจหนังหนัง โอเคนะคะ ยืนยืนน้องไหนยืน โอ้โห
จับอะไรวะ
จับไม่ได้เลยอะ แต่นะ โอ้นี่อี แต่ นี่นะคะ ปลาซัคเกอร์อืมนี่จะกินเป็นตัวเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูปลาซัคเกอร์นะคะนี่เขาเรียกปลาซัคเกอร์ใช่ไหมทางไทยน้องไปค้นหาดูละนี่เยอะแยะมากมาย นี่ก็คือแบบน้องไม่เคยกินมาก่อนเลยไงทุกคนแต่ว่าเอ่อมีพี่ๆข้างบ้านนะคะเขาเสนอเมนูมานะคะก็เลยเราก็แบบว่าพลาดไม่ได้เราต้องแบบ ลองทำดูลองชิมดูนะคะอืม ถ้าแบบว่าของอันไหนน้องไม่ได้กินคือแบบ ไม่มีเนาะถ้าเขาเสนอมาเราก็ต้องแบบลองชิมดูอะทุกคน ถ้าชิมดูชอบก็กินต่อถ้าไม่ชอบก็แบบไม่กิน <laughs> นี่นะคะหลายๆตัวอยู่นี่ อู้ มันกินปลาตัวเล็กๆตัวน้อยๆ ถ้าถ้าปล่อยในหนองแบบนี้นะ บางครั้งก็ไม่ปล่อยนะแต่ว่ามันออกมา คนเดียวแล้วก็มากินปลาแบบตัวเล็กๆแบบนี้นะคะปลาก็แบบว่า เออ
โอ้ ชอบชอบจะมา
นี่นะคะ อุ้ย เจออีกตัว อุ้ยหลายตัวอยู่ นี่ ทุกคนร้ายแรงมากเลยอะน่ากลัวมาก
อืม พี่ฟองมึงตัวมันออกกันดิ
เขาบอกว่าเนื้อมันอร่อยมากเลยนะคะ เนื้อมันจะแบบว่าจะแบบ รสชาติยังไงอะ รสชาติเหมือนเนื้อวัวนะคะ แต่ซึ่งเราไม่เชื่อทุกคนเราจะลองชิม ตอนนี้เอาปิดไว้ นี่เราจะทำไปทำเมนูอะไร ตามไปดูค่ะ คิดว่ามันเป็นปลาไม่มีเนื้อ <laughs> เยอะเลยอ่ะ
อืม
นี่เราต้องเอาเนื้อมันออกจากก้างนะคะ อันนี้ อันนี้ยังไม่สุกดีเลยอันนี้เหมือนสุกละ นี่นะคะ เราจะมาทำลาบนะคะ ลาบปลาช็อกเกอร์นะคะ จะหน้าตาเป็นยังไงเนาะแล้วก็จะอร่อยอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า
พี่ฟองทำอะไรเนี่ย ทำอะไรอ่ะ
อ๋อนี่เนาะ ว่าจะ มาเก่งฝรั่ง ลูกฝรั่งเชียงตุง
เชียงตุง
เชียงตุง ถ้ามันสุกแบบนี้ข้างในมันจะมี มีหนอนนะแต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจเราจะ เดี๋ยวดูอี
อู้ขนาดนั้นมีแน่นอน
ขนาดนี้น่าจะมี แป๊บนึง ไม่มีไม่มี มันแค่สุกไปเอง เพราะว่าข้างในมันจะมีเม็ดแบบเนี้ยน้องไม่ชอบกิน
คำเขียว
แต่น้องเหมยชอบกินเม็ด
ไม่ชอบ
นอกจากตอนนี้เราจะมาเอาผัก ผักต้องใช้ต้นหอมเพราะว่า เออต้นหอมเขาจะใส่ลาบไงเนาะ แล้วอย่างคือของเราไม่มีที่บ้านไม่มีนะคะ เลยมาขอคนข้างๆบ้านที่เดิมที่เก่าที่เดิมนะคะ ต้นหอม อยู่บ้านน้องเหมย
เห็น
บ้านน้องเหมยเห็นไหม
เห็นอ้าว
เท่าที่เขาปลูกมาเรามาขอเขาหมดเลย <laughs> ไม่ใช่นะคะคือแบบเรามาเอานิดเดียวเองนะทุกคน ไม่เอาแล้วไม่อยากกินแล้ว
ไอ้ใจมึงเบย
ผักสดๆเลย
โอ้วะ
แล้วบอกว่าใส่อะไร นี่เราจะใส่หมักแข่นนะคะ นี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้จักนะ <laughs> แต่ว่า <laughs> แต่ว่าอันนี้ทางนี้เขาเรียกหมักแข่นดูชัดๆจำเดี๋ยวมันมืด นี่ชัดหรือยัง นี่นะคะหมักแข่นแล้วก็ใส่ไป โอเค แล้วก็พริกจริงๆพริกเราต้องเผามันจะหอมนะแต่ว่าอันนี้เราจะใส่พริกแห้งพริกแห้งตำแบบนี้พอ แซ่บๆนิดนึง ช้อนหนึ่งเลยพริกพริกเมืองไทยนะคะ <laughs> มันจะเผ็ดกว่าพริกเชียงตุงนะคะเนี่ย อึ๊บอ่ะ หัวหอม หัวหอมมีที่ไหนหัวหอมมีที่ไหน
มีตังค์นั่น
หัวหอมใส่หัวหอม ไปด้วย เอ้ยแต่ว่าไม่ใส่เดี๋ยวค่อยใส่อันนี้เราจะใส่ใน ในนี้ นี่ใส่ลงไปในปลาของเราเลย ใส่ลงไปนะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว เหมือนเหมือนลาบอันเหมือนลาบวัวเลย แต่ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง นี่ใส่ลงไปเลย ใส่เท่าที่เราพอใจนะคะ <laughs> น้องพอใจตอนไหนน้องก็จะอยู่ตอนนั้นแหละทุกคน ถ้าน้องไม่พอใจน้องก็จะใส่เป็นถุงเลยนะ แต่ว่านี้เราพอใจละใส่แค่นั้นพอ นี่นี่ก็เป็นผัก อะไรนะ
ใส่
ฮะ ผักอะไร
อะไรนะ
ผักชีฝรั่ง
เออ ก็ว่าไอ้ซังพลังพลังตั้งเพื่อน
ไอ้อะไรฝรั่งฝรั่งไม่รู้จะไม่ได้อะ มีแซมมีตีในมีแซมเนี่ย อ๋อนี้เนาะถ้าเป็นงูนี่โอ้โหขาบหน้า ปักตาละ ทั้งหมด ผักของเราผสมกันแบบนี้เลยแล้วก็ อืมให้ละเอียดละเอียด อันนี้เรากินคนเดียวนะคะแล้วก็ใช้มือได้ <laughs> ถ้ากินกับคนอื่นใครมากินด้วยไม่ใช้มือนะทุกคนเดี๋ยวจะบอกว่าน้องบุฟฟองทำอะไรก็แบบสกปรกสกปรกนะ <laughs> ใช้แต่มือล้างก็ไม่ล้างแต่ว่าล้างมาแล้วนะน้องล้างผักแล้วก็มาล้างเนี่ย ไม่มีใครกินหรอกนอกจากน้องบุฟฟอง เพราะว่าตอนนี้น้องเหมยก็ไม่น่า
ไม่กิน
ไม่น่ากินแหละ อยากรู้อยากเห็นอยากชิมไปหมดเลยน้องบุฟฟอง ถ้าแบบว่าคุณพ่อจะกินมั้งแต่ถ้าคุณพ่อกินก็แบบว่า น้องทำแบบนี้คงไม่รังเกียจหรอก <laughs> แล้วก็ถ้าพี่เขยกินเขาก็ไม่หรอกเขาก็กินได้
เพราะเขาก็ใช้มือ
เพราะว่าเขาไม่เห็น <laughs> เพราะว่าเขาไม่เห็นเราหยอกหยอกหยอก เพราะเขาไม่ไม่อะไรหรอกไม่ถือหรอกเขาใช้มือตลอดถ้าเขาทำ นี่ใส่ลงไปเลย อืม เกลือผงชูรส โอ้คุณเม็ดเดียวนะ
อืม
เราจะใส่เกลือผงชูรสลงไปจ้ะ นี่ วันนี้เราจะเตรียมตัวผัดแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เราก็แกะ กระเทียมก่อน ใส่เข้าไปเดี๋ยวค่อยนะ ก่อไฟก่อนนะคะ
ใส่ตั้งนี่
ฮะ จะใส่ตรงนี้ทำไม คนนี้ปลายมันอยู่ทางนี้ คือถ้าแบบว่าเอาหลัวใส่ไทยแบบนี้นะเขาจะมีความเชื่อของคนทางนี้ด้วยนะคะ เราต้องใส่ทางเนี้ย ทางนี้ เขาเรียกว่าทางทางหัว
ทางใหญ่ๆ
ทางหัว ส่วนตรงนี้มันจะขึ้นแบบนี้ไงขึ้นแบบนี้ไงอันนี้เขาเรียกว่าทางปลาย ถูกหรือเปล่าเนี่ย ก่อไฟเป็นหรือเปล่าคะเนี่ย นี่ก็คือแปลกนะคะ มันจะเป็นไม้ที่แบบว่า
แปลกๆ
จุดไฟ ติดเร็วมาก นี่นะคะ ใส่ลงไป อุ้ย <laughs> อือสีสันหน้าตาสดใส โอ้ยเหงื่อแตกหมดเลยทุกคน ตอนนี้เราจะมาลองชิมแล้วดูหน้าตาของเรา เฮ้ยหน้าตาของน้องฮะ
อ๋อ
<laughs> หน้าตาของเรานี่ นี่หน้าตาปลาของเรานะคะ นี่ปลาช็อกเกอร์ แต่ตอนนี้มันเหมือนปลา ปลาลาบปลาธรรมดาเลยนะคะ นี่มันไม่มีตัวมันก็แบบน่ากินนะคะ เราจะลองชิมเลยนะคะ โอ้เมื่อมือลำปีเลย นี่กับถั่วนะคะ
เอาช้อนตัด
อืม น้องเหมยอยากกินได้เลย
เออลอง รสชาติ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวคำมา มันเหมือนลาบปลา แต่ว่ามันไม่แบบว่า กลิ่นมันไม่คาวเหมือนปลา เท่าไหร่ กลิ่นมันจะออกแบบยังไงไม่รู้อะ หรือว่ากลิ่นคาวปลาอยู่ มันคืออร่อยมาก มันเหมือนเนื้อเลยอะทุกคน เนื้อวัวเหมือนเขาพูดกันแหละ
เหมือนเนื้อวัว
อืม หวานหวานเลยเนี่ย มันหวานมากเลยอะนี่เราสะระแหน่สะระแหน่
สารแหน่
อืม บอกได้คำเดียวว่าอร่อยมาก เลยจริงๆ ใครที่แบบว่า อยากลองกินนะคะ ก็ไปจับในหนองมากินเลย เพราะว่าปลาเนี่ยมันชอบกินปลาที่เราเลี้ยง แล้วก็แบบว่ามันชอบกินแบบว่าเยอะกินหมดๆเลยบางครั้งคือแบบว่าเราปล่อยปลานะ ในหนองนะคือแบบ ไปเอาไปดูไม่มีอ่ะถ้าเหมือนเราปล่อยแรกๆใช่ไหมมันจะเป็นตัวเล็กๆแล้วก็ ถ้ามีปลานี้นะ มันจะกินหมดเลยทุกคนมันไม่เหลือให้เรากินปลาเลย <laughs> เพราะว่ามันแย่งกินของเราอะทุกคน
เราก็ต้องกินมัน
เนื้อมันก็อร่อยด้วยเราต้องกินของมันเออเราก็กินมัน <laughs> อืม แต่ถ้า เขาบอกว่า เนื้อปลาอันเนี้ยมันจะแรงนิดหนึ่ง ถ้าคนที่อ่อนแอแบบนี้นะคะกินไม่ได้
ทำไม
ไม่รู้เขาบอกแบบนี้ กินไม่ได้ก็เพราะแบบว่ากลัวมันออกผื่นอะไรเป็นอะไรออกมาแบบนี้ แต่ว่า น้องก็ไม่ได้แน่ใจว่าน้องแข็งแรงพอไหม แต่เรากินแล้วเรากินสองสามสี่ห้าคำแต่ถ้า มันเกิดอาการแบบไหนออกมาก็อืม ค่อยว่ากันอีกที คือจะบอกว่าน้องก็พอแค่นี้แหละเพราะว่าเออกินแค่คำสองคำกลัวเกิดอาการอะไรเนาะก็เขาบอกกันแบบเนี้ยถ้าร่างกายอ่อนแอก็คือแบบว่า เออไม่ไม่ควรกินเยอะแบบนี้นะคะก็ เออ ในหมู่บ้านของน้องนะ คนกินก็น้อยเองเขาไม่ค่อยกินนะคะเนี่ย ก็อันนี้ก็คือประสบการณ์เหรอ เออเราชิมดูนั่นเองเนาะก็ดีใจนะแต่ว่า พอดีกว่านะ แล้วก็ หลังจากคลิปนี้นะคะเราก็จะ โทรหา โทรหาหรือเปล่าคือมียูทูบเบอร์ใหม่คนนึงนะคะ ซึ่งทักมาหาน้องแล้วก็เออบอกว่าอ่าอยากจะให้โปรโมทช่วยโปรโมทช่องให้หน่อยนะคะในตอนนี้ก็คือแบบว่าเขาจะโทรมานะ <laughs> น้องเหมยก็จ้องอยู่นั่นเลย
ก็อยากรู้เลยค่ะ
เขาจะโทรมานะคะแล้วก็ตามไปดูพร้อมกันนะคะว่าจะเป็นใครที่ไหนนะคะสวัสดีน้องเอ้ยเชียงตุง
โอเคก็ สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่มาพบกับน้องเอ้ยเชียงตุงนะคะก็เพิ่งเปิดช่องมานานกี่เดือนกี่ปีแล้วจ๊ะ
ก็ ก็ ก็หนึ่งก็ประมาณหนึ่งเดือนกว่าเองนะคะ
อ๋อ
ประมาณหนึ่งหนึ่งเดือนกว่าเอง
อืม แต่อันนี้ไม่รู้ว่าหน้าหน้าจอคือแบบว่ามันไม่ค่อยชัดนะไม่รู้ว่าเน็ตทางน้องเอ้ยหรือว่าของเราไม่ดีไม่รู้ อ๋อดีดีชัดละ โอเคก็
ดีอยู่อยู่นะชัดอยู่
เออดีอยู่ โอเคก็คิดยังไงถึงมาทำช่อง YouTube คะ แล้วก็ถามก่อนเลย
แบบว่าคือเอ่อช่วงนี้ก็มันรายได้ก็มันไม่ค่อยเยอะเนาะก็เพราะว่าคิดเอ่อ
เดี๋ยวพี่หันโทรศัพท์
เอ่อเห็นเขาทำ YouTube แล้วก็อยากทำด้วยไม่ใช่เนาะเพราะว่าก็เอ่ออยากทำแล้วก็ถ้าผ่านกด
ลิ้มลิ้ม
YouTube แบบเนี้ยก็มันจะมีรายได้เลี้ยงครอบครัวเรานิดนึงก็ยังดีเนาะก็คิดแบบนี้คืออยากมีรายได้รายได้นิดนึงรายได้เสริมนิดนึงจาก
อืม อ่า อ่า
YouTube ยังดีนะก็ก็เลยคิดมาทำทำดูนะคะ
อ๋อ จ้ะก็ช่วงนี้ก็ลำบากเนาะอย่างเช่นเหมือนโควิดบ้างนู่นนี่นั่นปิดหมู่บ้านบ้างแล้วก็เอ่อการแบบว่าไปหาไปหากันไม่ได้แบบเนี้ยก็ต้องแบบว่าโทรผ่านหน้าจออ่า
ใช่
ฝากโปรโมทช่องให้ <laughs> ช่วยโปรโมทช่วยโปรโมทเออช่วยโปรโมทเออเราพูดผิดเออ <laughs> ก็เนี่ยแหละนะคะวันนี้เราก็แบบว่า อ่า เดี๋ยวให้ตอนนี้เราก็คุยกันยาวเลยนะคะแต่ว่าต้องไปดูที่ช่องของน้องเอ้ยเชียงตุงนะคะแต่ตอนนี้คือเรามาแบบชั้นสั้นๆนะคะก็จะมาผักช่องแล้วก็โปรโมทช่องให้เขาเองนะคะพี่หรือว่าเออพี่ก็ไม่ใช่เออพี่พี่พี่ก็ได้ <laughs> พี่เขาเองนะคะตอนนี้ก็แบบว่าอ่าให้น้องเอ้ยเชียงตุงโปรเอ่ออ่าอะไรนะ อะไรนะผักช่องเออผักช่องหน่อยค่ะ
ใช่จ้ะตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็ยังมีห้าร้อยสามสิบเจ็ดคนเองนะคะไม่มีเยอะเนาะ
อ๋อ
ก็เข้ามาครึ่งหนึ่งเนี่ย
อ่าก็ผักช่องว่า
โอเคก็ก็ฝากช่อง
ติดตาม
YouTube กับน้องบัวฟองด้วยนะคะก็ช่อง YouTube ของช่อง YouTube ก็มีชื่อว่าน้องเชียงตุงนะคะฝากช่องด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ผักไปติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่เขาด้วยนะคะ
ใครที่เข้ามา ก็ อย่าใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะก็
โอเคก่อนอื่นเรา
เดี๋ยวเราเราจะขึ้นให้เนาะ
มารบรบกวนน้องบัวฟอง
โอ้โห
นานแล้วนะ
ไม่รบกวนเลยไม่รบกวนเลยคุยทั้งวันทั้งคืนก็ได้ <laughs> โอเคโอเคก็นี่ก็เราเป็นแบบว่าเออเราก็ขอตัวเพียงเท่านี้เนาะโอเคไว้คุยกันใหม่นะคะ
ก็ ใช่
โอเคบ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องบัวฟอง
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ